วันนี้คุณโหนมาให้ปรับเรื่องของรูปหน้า วันนี้นะครับจะทำการฉีด Triangular Facelift ให้กับคุณโหนบริเวณแถวคางนะครับ โดยการฉีดฟิลเลอร์เติมเต็มและพยุงคางแต่ จะทำให้หน้าดูยกขึ้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ ลองดูนี่ฉีดไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าคางดูดีขึ้นดูหล่อขึ้น และใบหน้าดูยก ขอบหน้าดูคมชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกข้างหนึ่งนะฮะที่สำคัญนะครับ วิธีนี้ ไม่มีร่องรอย ไม่มีรอยฟกช้ำไม่ต้องพักฟื้นนะครับ ลองดูนี่ทำสองข้างเสร็จแล้ว เห็นว่าหน้าดูเรียวขึ้นเลยนะครับ ขอบหน้าดูคมขึ้น ดูหล่อขึ้นนะครับ ที่สำคัญ ไม่ต้องพักฟื้นเลยนะครับ ดูเป็นธรรมชาติมากนี่คือเทียบกับก่อนก่อนทำนะฮะน่าจะยังดูใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ยังไม่เคยทำไปเลย แต่ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าขอบหน้าดูคมดูหล่อชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยดูเด็กลงด้วยนะครับแล้ว วันนี้ rassapoom คลินิกต้อนรับคุณนิกคุณาทิพย์นะครับ คุณนิกกังวลเรื่องของกระเปาะแก้มนะฮะที่มันห้อยลงสองข้างนะครับ โดยวันนี้เราจะทำการฉีดฟิลเลอร์เพื่อปรับยกพยุงโดยการปรับตรงคางนะครับ ผลที่รับของการฉีดฟิลเลอร์ตรงคางเนี่ยเป็นเทคนิคพิเศษที่เรียกว่า Triangular Facelift จะทำให้หน้ายกขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูข้างหนึ่งนะครับ โดยการปรับตรงคางและทำให้หน้ายกนะครับทำให้กระเปาะแก้มลดลงเลยทันทีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นไม่มีรอยฟกช้ำเดี๋ยวทำให้ดูหลังจากฉีดเสร็จข้างหนึ่งอ่าเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ จะเห็นว่ากระเปาะแก้มข้างที่ฉีดนะฮะหายไปเลยเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่ยังดูหย่อนแล้วก็ดูเป็นกระเปาะอยู่นะฮะทำให้หน้ายกขึ้นทันที และมีผลทำให้หน้าดูเรียวเล็กลง แล้วก็เข้ารูปขึ้นดูหล่อขึ้นอีกด้วยครับ นี่คือผลลัพธ์จากการทำสองข้างแล้วนะครับ ไม่ต้องพักฟื้นเลย ไม่ต้องมีรอยฟกช้ำเลยนะครับ เห็นผลเลยทันทีครับผม สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาดูคุณแช่มแช่มรำนะครับเขาก่อนเราทำการยกพยุงใบหน้าตรงแก้มนะครับ จะเห็นว่าใบหน้ายกขึ้นระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำการยืดคลายผิวช่วงล่างนะครับ โดยการปรับคางนะครับ แต่เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ บอกใบ้ ปรับคางแล้วทำให้หน้ายกนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเทคนิคพิเศษนี้เป็นอย่างไรนะฮะซึ่งจะต่างจากที่อื่นๆนะครับอลองมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นที่ส่วนหนึ่งของ Triangular Facelift นะครับ เดี๋ยวทำฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับทำเสร็จนะครับ หน้ายกเลยข้างหนึ่งอามาดูกันนะครับ งงไหมครับเนี่ยดูสิครับ ปรับคางด้านนี้นะหน้ายกขึ้นเลยนะครับ กระเปาะตรงแก้มหายไปเลยเทียบอีกข้างหนึ่งยังห้อยอยู่เลยครับ อีกข้างหนึ่งนะลองดูอ่ายังเป็นกระเปาะอยู่เลยนะครับ ข้างนี้หายไปแล้วแล้วก็ไม่มีรอยฟกช้ำเลยนะครับ ไม่ต้องพักฟื้น เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งแล้วดูที่สุดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่านี้ทำอีกข้างหนึ่งนะครับแต่เสร็จแล้วนะครับ มาดูเลยครับ ตอนนี้หน้ายกสองข้างด้วยการปรับคางเห็นไหมแล้วหน้าได้รูปสวยเลยไม่ต้องพักฟื้นเลยไม่มีฟกช้ำเลยครับ ทันทีทำเดี๋ยววันนี้นะจะทำการฉีดฟิลเลอร์เพื่อยกพยุงหน้าให้กับพิทัศน์นะครับ โดยทำเทียบทีละข้างด้วยเทคนิคพิเศษที่เรียกว่า Triangular Facelift ตอนนี้ทำข้างซ้ายก่อนนะครับ โดยการฉีดฟิลเลอร์ Triangular Facelift นะฮะ หลังจากทำการฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่หน้ายกขึ้นเลยทันทีนะครับ ไม่เจ็บไม่มีรอยฟกช้ำไม่ต้องพักฟื้นพิทัศน์ไม่ได้แปะยาชาด้วยอีกข้างหนึ่งยังเป็นกระเปาะห้อยอยู่เห็นไหมฮะเดี๋ยวลองทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มาดูผลว่าหลังจากฉีดฉีดเสร็จสองข้างแล้ว ผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วนะครับเห็นว่าหน้ายกขึ้นเลยทันทีทั้งสองข้างหน้าเด็กทันทีแก้มที่ห้อยหายไปร่องแก้มมุมปากก็ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็หน้าเด็กลงเลยโดยไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องมีรอยฟกช้ำเลยนะครับ
สวัสดีครับนี่ของคุณแช่มนะครับจะมีปัญหาใบหน้าช่วงนี้ที่ตกลงมานะครับเนื่องจากว่าโครงสร้างช่วงนี้ทรุดตัวลงนะครับเราจะทำการยกพยุงช่วงนี้ขึ้นนะครับในหนึ่งข้างเทียบกับหนึ่งข้างนะครับ จะทำการฉีดฟิลเลอร์นะครับ Triangular Facelift เพื่อยกพยุง ฝั่งนี้นะครับจะเห็นว่าหน้ายกขึ้นทันทีเลยเทียบกับฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ทำครับ
อันนี้นะครับจะอธิบายในหน้าของคุณเอิร์กที่ว่าปัญหาหลักคือตรงนี้ที่เราจะแก้ไขตรงส่วนที่ตรงนี้ที่ดูเหมือนมีความหย่อนคล้อยนะครับโดยหลักการคือใบหน้าเราโครงสร้างข้างในทรุดน่าจะตกในแนวนี้ทำให้เกิดตรงนี้ทรุด แล้วก็ทำให้เกิดเป็นกระเปาะตรงนี้หลักการเดี๋ยวนี้จะทำการแก้ไขจะช่วยเรื่องของการยกพยุงทั้งใต้ตาแล้วก็ยกพยุงตรงนี้ขึ้นนะครับ ฉีดฟิลเลอร์ฝั่งนี้ไปนะครับฉีดเทคนิค Triangular Facelift เพื่อพยุงยกหน้าขึ้นนะครับเทียบกับข้างนี้จะเห็นว่าข้างนี้ ยังมีห้อยอยู่แต่ข้างนี้ดีขึ้นขอบหน้าดูคมขึ้นหน้าดูยกขึ้นทันทีครับ